ระหว่างตัวละครคิดลอกับโรเจอร์ตัวไหนดีกว่ากันนะครับอ่าคลิปนี้บอกก่อนว่าเกิดขึ้นได้ยังไง เนื่องจากว่ามีหลายๆคนก็เริ่มมาถามผมมาแหละว่าเอ้ยแอด คิดลอหรือโรเจอร์วิ่งดีกว่าวะโรเจอร์วิ่งนะครับเนื่องจากว่าไอ้สองตัวนี้มันเป็นสายวิ่งเหมือนกัน ดังนั้นเปรียบเทียบกันได้อย่างแน่นอน แน่นอนบอกเลย แต่ผมมีวงเล็บนะครับสองตัวละครนี้มันแตกต่างกันนะ ตรงไหนคือว่าไอ้สองตัวนี้มันต่างกันตรงที่สไตล์ในการเล่นครับ อย่างสิ้นเชิงเลยอ่ะต่างแบบต่างเลยอะครับ เข้าใจไหมต่างไปเลยอ่ะมันคนละเรื่องเลยอ่ะเลยไม่อยากให้เทียบสักเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมจะสรุปแบบคร่าวๆง่ายๆแล้วกันนะโดยเริ่มจากคิดลอก่อนซึ่งหลายๆคนก็น่าจะทราบเนาะ ไอตัวละครเนี้ยในส่วนของ def อ่ะมันมีเพิ่ม def ใช่ป่ะพอมีเพิ่ม def เนี่ยเนี่ยเนี่ยพอมีเพิ่ม def เนี่ยไอห้าไอห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันเลยเป็นตัวละครสายวิ่งที่ถึกมากสำหรับตัวนี้นะมันเลยถึกมาก อ่ะแต่มันมันเหมาะสำหรับแบบดึงธงแล้วกันธงอ่ะตัวเนี้ยดึงธงและกันธงเพราะ def มันเพิ่มตลอดโดยที่มันไม่ได้แคร์ว่ามันอยู่ธงศัตรูอยู่ไหนอยู่ไหนก็ได้อ่ะ ตัวเนี้ยมันเลยเป็นตัวละครที่กันธงได้ดีกว่าโรเจอร์ แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะขอกลับไปที่ ตัวโรเจอร์นะครับซึ่งไอโรเจอร์เนี่ยมันก็มีความถึกของมันแต่มันถึกก็ต่อเมื่ออยู่ในธงของศัตรูเท่านั้น ชัดเจนไหมดังนั้นหมายความว่าหลังจากที่เราดึงธงได้เสร็จแล้วเนี่ยความถึกของมันจะหายเลย ไอตัวเนี้ยเก่งที่ธงศัตรู หรือเรียกง่ายๆเปิดฉากมาปึ้งธงศัตรูปุ๊บหลังได้ธงไปธงอื่นเลยไม่เหมาะในการกันธงแต่อย่างใดเลยสำหรับตัวนี้นะไม่เหมาะเลยอะครับ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกผมก็จะบอกว่าอ่ะคุณไปนึกภาพเป็นคิงวิ่ง เป็นแฟรงกี้ สายวิ่งต่างๆอ่ะสายวิ่งก่อนหน้านี้ที่สายวิ่งมันไม่ถึกเลยอ่ะมันจะมีแค่คิดลอเท่านั้นที่ถึกอ่ะ สายวิ่งในเกมทุกตัวนะครับเป็นคิดลอเป็นตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นสายวิ่งแล้วถึก เท่านั้นนะครับตัวอื่นไม่มีนะยังไงไอตัวเนี้ยมันเลยก็มีข้อดีอยู่ดีถึงแม้ว่าล่าสุดจะมีโรเจอร์มาก็ตาม แค่นั้นเองอ่ะเดี๋ยวหาว่าจะผมเน้นตัวนี้มากเกินไปเดี๋ยวขอกลับไปที่ตัวโรเจอร์บ้างซึ่งสไตล์การเล่นมันต่างกันเมื่อกี้บอกแล้วเช่นอย่างตัวละครคิดลอหลังได้ธงคุณอยู่ธงและกันได้เลยตัวละครพ่อตีเบามากแม้ว่าเราจะโดนติด stun ก็ตามยกเว้นโดน skill เห็นไหมแต่ถ้าไม่โดน skill เนี่ย พ่อตีเราก็แทบไม่เข้าเหมือนกันอันนี้ไม่นับ boost นะติด boost ตายทุกตัวนะครับแต่ถ้าเรามาถามว่าถ้าโรเจอร์ดึงธงได้แล้วเนี่ยมันจะกันธงได้ขนาดนั้นไหมไม่ ซึ่งสไตล์มันต่างกันคิดลอเนี่ยโยงโดนตีได้ยื้อได้เปลี่ยนตัวได้โรเจอร์ไม่ใช่โรเจอร์คือถ้าเราเป็นกันธงเราต้องเล่นแบบสไตล์แบบ skill สองปุ๊บ skill หนึ่งตามฆ่าแม่งอะไรเงี้ยมันเป็นแนวนั้นนะครับมันเป็นแนวฆ่าถ้าคุณจะกันธงคุณก็ฆ่าอยู่ดีอ่ะมันจะไม่ไม่เหมือนคิดลอนะคิดลอฆ่าได้ไม่ได้ไม่รู้อ่ะแต่ที่แน่ๆคือคุณยื้อได้ดีมากๆอันนี้เอาให้เข้าใจก่อนแต่ณ patch ปัจจุบันตัวละครฆ่าคิดลอก็มีเยอะเช่นเดียวกันนิกะอาฆ่าได้ โซโลเอ้ยโซโลไม่ได้อ่าเอสยามาโตะฆ่าได้อ่า อะไรอีกตัวนะอ้าว แชงอ่าอีกตัวก็ฆ่าได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันมันมี หลายตัวที่ฆ่าได้แต่ไม่ได้บอกบอกว่าโรเจอร์จะฆ่าไม่ได้นะก็ได้เหมือนกันโดนฆ่าได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมสรุปกันแบบนี้แล้วกันถ้าเป็นผมอ่ะอันนี้คือที่เขาถามหลักๆอยากให้ผม เรียกว่าเหมือนซื้อมือถือไหมชี้เป้าเลยแอดเป็นแอดซื้อรุ่นไหนอ่ะประมาณนี้งั้นเดี๋ยวผมก็จะชี้เนาะถ้าเป็นผมระหว่างคิดรอกับโรเจอร์ผมจะเลือกตัวไหนถ้าหากหนึ่งเกมผมเลือกแค่หนึ่งตัวลงไปเล่นได้ สมมุติเล่นแบบเนี้ยหมัดคู่วิ่งผมจะเลือกตัวไหนกันล่ะมาคำตอบโรเจอร์ครับไม่ต้องพูดเยอะ คือทำไมใช่ป่ะจากการที่เห็นมันดึงธงคือสายวิ่งอ่ะเอาให้เข้าใจก่อน สายวิ่งสไตล์สายวิ่งคือดึงธงครับ และไปธงระหว่างธงก็ดีกว่า การป่วนดีทั้งคู่การป่วนไม่ได้บอกใครดีกว่านะการป่วนดีทั้งคู่ แต่อัตราในปัจจุบันเนี่ย โรเจอร์ดึงธงได้ดีกว่าคิดรอครับผมเลยเลือกโรเจอร์ แค่นั้นเองนะเหตุผลเพราะไอ้ส่วนของคิดรอเนี่ยมันฆ่าพ่อยากมากแต่โรเจอร์ไม่ใช่โรเจอร์แม่งฆ่าโล่ได้หมดเลยนิกะแม่งแม่งซัดเรียบอะเมื่อวานผมก็เล่นนิกะก็ลองแล้วเนาะลองแล้วเนาะตัวยังไม่เปิดแต่ลองให้ไปโดนฟันมาละแม่งวิ่งมาทีอัดกูทีแม่งลดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยแล้วตาม skill หนึ่งกูก็ตายอ่ะมันตายอย่างที่ผมคิดจริงๆด้วยอ่ะ นั่นแหละครับและไอ้ skill สองแม่งปาดไกลด้วยนะมันไม่ได้ปาดใกล้นะเว้ยเนี่ยเนี่ยมันเลยเป็นคำตอบเนาะถ้าเป็นผมผมชี้เป้าเอาโรเจอร์ แต่มีอีกแล้วแม่งแอดทำไมแต่เยอะจังวะใครเล่นโรเจอร์เอาให้เข้าใจก่อนนะครับว่าตัวละครโรเจอร์เนี่ยมันไม่ใช่ เอ่อ sup มันได้แค่ main แต่คิดรอเอาความคุ้มนะถ้าเทียบว่าเอาความคุ้มนะผมพูดความคุ้มเฉยๆนะคิดรอคุ้มกว่าเพราะว่าเล่นได้ทั้ง main และเป็น sup ได้ โอเคไหมแต่โรเจอร์ไม่ได้นะโรเจอร์ได้แค่ main ปัจจุบันตัวเนี้ยก็ได้แค่ main ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันอ่าเอาให้เข้าใจเป็นประมาณนี้แล้วกันนะเห็นคนถามมาก็ทำคลิปนี้มาบอกให้หวังว่าน่าจะละเอียดมากพอและกันนะครับผม